อำลาตำแหน่งจังหวัดเลยน่าจะประมาณธันวามกราค่ะ เดี๋ยวรอแจ้งวันอีกที อำลาตำแหน่งอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะ มีอะไรคิดไว้ในหัวเยอะแยะมากมายเลย กลัวร้องไห้อู้หนูทำมี how to ไม่ให้ร้องไห้ในวันอำลาไหม มีปะ ขนาดพี่มีนาที่เรายังไม่ค่อยเห็นพี่มีนาร้องไห้ พี่มีนายังร้องเลย แล้วหนูที่ร้องตลอดกาลและนานเทิน ไม่อยากร้องไห้อ่ะ
ฉี่ฉี่ไป
เรามาทำสัญญากันก่อนดีไหม ห้ามร้องไห้
คุณน่ากินมาก
<laughs> หมายถึงมามีอย่าห้ามร้องไห้ <laughs> ไม่อยากให้ร้องอ่ะ โอ้ใส่แว่นดำขึ้นไปที
แม่ก็มีนั่งเกียดแม่ก็ยัง น้ำตาสิไหลน้ำมัน
ใส่แว่นดำ หรือเราอำลากลางสายฝนไหม คนจะได้รู้ว่าเรามองไม่คนจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเราร้องไห้ เหมือนเวทีมิสแกรนด์ กรุงเทพมหานครที่เขามีน้ำอ่ะ แล้วก็ยืนอำลากลางสายฝน เพราะว่าถึงเราร้องไห้คนก็จะไม่เห็นน้ำตาของเรา <laughs> ไม่ช็อตเลย <laughs> วัดกิน ยืนคนเดียวนะเอายืนด้วยหน่อยได้ไหมเล่า เราอำลากลางสายฝนอุ้ยแต่หนูไม่อยากนึกถึงวันอำลาเลยพอแล้วทุกคน แซดเลยอ่ะ วันอำลาหนูจะร้อง Baby Shark ให้ทุกคนฟัง แต่ได้ไม่ต้องร้องไห้กัน Baby Shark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 